สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของอู๋นำไชยเนาะครับก็เป็นแนวทางตัวเลขเพื่อได้โชคได้ลาภอ่าพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับ คลิปนี้จะเป็นแนวทางเลขไม่น่าลงทุนเนาะครับผมหรือว่าเลขดับครับเป็นเลขดับบนครับของพ่อชลบุรีเนาะครับ งวดก่อนเพิ่นก็เอาอยู่ครับก็ เลขติดบนล่างเพิ่นก็เข้าเด้อครับนี่แหละครับน่าจับตามองอีกเซียนรุ่นใหญ่คนหนึ่งเนาะครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของดับบนพ่อชลบุรีเนาะครับ อู๋นำไชยก็ ขอบพระคุณพ่อชลบุรีนะครับที่ให้แนวทางตัวเลขดับบนมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับเป็นแนวทางตัวเลขครับ ก็ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งงวดเก่านำกันเนาะครับเดี๋ยวอู๋นำไชยเอาให้เบิ่งครับผม นี่ครับ เลขดับบนพ่อชลบุรีครับนี่ครับเอาอยู่ทั้งนั้นเลยครับผ่านครับผม งวดเก่าด้วยครับผม เลขติดบนล่างนี่ครับเข่าศูนย์ครับสำหรับเลขดับ บนพ่อชลบุรีเนาะครับผมนี่ครับยังแถมเลขติดบนล่างให้นำด้วยครับแต่ว่า เอฟ ซี ท่านใดที่ มักเลขเกิดนะครับหรือว่าเลขเข่าเลขแม่นๆเนาะครับไปเบิ่งช่องแม่น้ำเชียได้ครับแม่น้ำเชียจะเอาแต่เลขเกิดเนาะครับอู๋นำไชยเอาแต่เลขดับเลขไม่น่าลงทุนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางนะครับนี่แหละครับ สามพ่อแม่ลูกครับผม ทำคลิป นี่แหละครับดับบนล่างครับผมพ่อชลบุรีเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับอู๋นำไชยจะเอางวดเก่ากับงวดใหม่ เทียบให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเด้อครับผมปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ไปรับชมรับฟังแนวทางนำกันได้เลยครับ พ่อครับอู๋นำไชยสวัสดีครับ
อ่าอ่าอ่า
โอ้เฮ็ดหยังอยู่เนาะครับพ่อ
อืมนอนเล่นเนี่ย
มันนอนเร็วติพ่อแต่ละมื้อไหมครับ
ตกปกตินอนสักเช้า
อืม
กินข้าวเสร็จปั๊บสักพักแต่ก็นอนเล่นสักพักสักครึ่งชั่วโมงหลับตาซื่อนะ
อ๋อครับพ่อ มื้อนี้ก็
พักสายตา
ครับผมงวดก่อนพ่อก็ดับเอาอยู่เนาะพ่อสุดยอดเลยครับ
มันมันสองสองงวดซ้อนเลยเนาะ
แล้วก็ สองงวดซ้อนเลยพ่อแล้วก็ <laughs> เลขติดบนล่างพ่อก็เข้าศูนย์ครับพ่อโอ้
เออ
เทิงเลขเกิดเทิงเลขไม่น่าลงทุนเนาะพ่อสุดยอดครับ
มันเข้าดีนะไอ้ไอ้เลขไอ้ที่ว่าไอ้ติดมาล่างเนี่ย
แม่นครับ
สามสิบเจ็ดงวดเห็นไหม
สามสิบเจ็ดงวดแล้วบ่พ่อ
เออยังบ่หลุดจังหวดเลย
โอ้แต่ว่าแม่น้ำเชียเว้ามาว่าจะมาตามเลขเกิดพ่อชลบุรีอยู่ <laughs> <laughs> อู๋นำไชยมาดับบนอย่างเดียวเนาะพ่องวดนี้เนาะครับ
อ่าได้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 
ดับบนครับผม เอา
เริ่มเลยบ่
เริ่มเลยครับพ่อ
หลับบน
ครับพ่อ
หนึ่งสองสองหนึ่ง
หนึ่งสองสองหนึ่งครับ
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่สี่หนึ่งครับผม
หนึ่งหกหกหนึ่ง
หนึ่งหกหกหนึ่งครับ
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดแปดหนึ่งครับ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ
สองสี่สี่สอง
สองสี่สี่สองครับ
สองหกหกสอง
สองหกหกสองครับ
สองแปดแปดสอง
สองแปดแปดสองครับ
สองเก้าเก้าสอง
สองเก้าเก้าสองครับ
สี่หกหกสี่
สี่หกหกสี่
แปดแปดสี่
อันนี้ก็ครับพ่อ
สี่แปดแปดสี่
สี่แปดแปดสี่ครับ
สี่เก้าเก้าสี่
สี่เก้าเก้าสี่ครับ
หกแปดแปดหก
หกแปดแปดหกครับ
หกเก้าเก้าหก
หกเก้าเก้าหกครับ
แปดเก้าเก้าแปด
แปดเก้าเก้าแปดครับ
อ่าไม่ละ
อืมครับพ่อ อันนี้ดับบนอย่างเดียวเนาะพ่อ
จับบนอย่างเดียว
ครับ นี่
เอาเลขบนล่าง
ติดติดบนล่างเนาะพ่อ
เลขติดบนล่าง
ครับผม
ห้าหกเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดครับผม นี่ตรงนี้เห็นเนาะพ่อ
แมนแมนบอสังกลางน่ะ
<laughs> อืม โอ้งวดก่อนก็ติดบนล่างก็เข้าครับผม เลขดับก็เอาอยู่เนาะพ่อ
แมนแมน
สูตรนี้เฮ็ดโดนบ่พ่อ
กระโดดแล้ว
โอ้ โดนแล้ว แต่ว่าเอาให้อู๋นำไชยเลขดับก็เข้ามาสองงวดแล้วเนาะพ่อ
อืมผ่านผ่านผ่านเอิ้นผ่านสองงวด
ผ่าน ครับพ่อ เอาอยู่ครับ
อ่าอ่า
ฝันบ่พ่อ
บ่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 คนปัญญา
<laughs> บ่ฝันครับ
เออเออ
อืม อู๋นำไชยก็ฟ้าวมาตามพ่อแต่เช้าเลยเพราะว่าแม่น้ำเชียว่าพ่อนอนเร็วยามคืนครับ อืม บ่ได้ไปเฮ็ดบ่บ่ได้เฮ็ดงานเดะเนาะพ่อ
บ่บ่ได้ไปเฮ็ดจ้ะ
อืม ครับ เลขงวดนี้ดับบนครับผม เอา
อืม
มีโค้งสุดท้ายอีกบ่พ่อ
บ่บ่บ่ที่เดียวจบเลย
บ่ ทีเดียวจบเลยเนาะพ่อ
แม่น
เลขดับบนของจริงเนาะพ่อ ทีเดียวครับ
เออเอออืม
<laughs> โอ้ เลข เลขเข้าแล้วพ่อเลขเกิด อันงวดก่อนเป็นจั่งใดครับ
มันเชื่อว่าไอ้มันเลขไอ้สิบหน่วยเอาบ่อยู่
อืม
มันเจ็ดหกสิบเจ็ดงวดอะผมมาผิดงวดเนี่ย
ครับพ่อ ว่าแต่มาผิดงวดนี้
งวดนี้ต้อง เอองวดนี้ติดต่อมันจักจักหน่อยนึงแล้วลองเบิ่งถ้ามันหลุดอีกปั๊บนี่ก็สิบ่ใส่ละเลิกเลย
อ๋อ ครับพ่อ
มันมีมันมีอะไรสำรองอยู่ดอก
ครับ ทำพ่อพ่อเฮ็ดเลขเอ่อเลขดับก่อนหรือว่าเลขกันเลขเกิดก่อนพ่อ
มันต้องคิดพร้อมๆกันน่ะไล่กันมาน่ะ
อ๋อคิดพร้อมๆกัน คือแบบว่าตัวใดอะดับดับบ่อยู่คือแยกออกมาเลยแม่นบ่พ่อ
<laughs> แม่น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 
อ๋อครับ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขเนาะครับของพ่อชลบุรีครับผม
อ่า
นี่ครับ ดับบน เอาพ่อมีหยังฝาก เอฟ ซี บ่ครับท้ายคลิปนี้ครับพ่อ
บ่มีบ่มีเลยนะระวังดี
อ๋อเล่นระวังดีๆเลขไม่น่าลงทุนคันมักกะเบาๆเดะเนาะพ่อ
ๆเออ แม่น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 
<laughs> มักกะเบาๆ เอาท้ายคลิปนี้อูนำไชยก็ขอบพระคุณพ่อเด้อครับ ให้พ่ออยู่ดีมีแรงครับพ่อ
อ่าโชคดีโชคดี
สวัสดีครับพ่อ
อ่า
เอาครับอูนำไชยก็ได้ตามเลขดับบนพ่อชลบุรีพร้อมเลขติดบนล่างให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อครับ นี่ก็เป็นดับบนเนาะครับหนึ่งสองสองหนึ่งไปกลับเด้อครับผมหนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สองสี่สี่สอง สองหกหกสอง สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสอง สี่หกหกสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก แปดเก้าเก้าแปดนี่แหละครับ ส่วนเลขติดบนรางพอเพิ่นกะห้าหกเจ็ดงวดก่อนกะเข้าศูนย์นะครับผมก็น่าจับตามองครับผมเลขติดบนรางครับของพ่อชลบุรีครับก็มีทั้งเลขดับทั้งเลขเกิดได้ครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับ เป็นตัวเลือกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนหวยออกเนาะครับก็คุณน้ำใช้บ่ได้บังคับให้พ่อแม่พี่น้องซื้อเด้อครับผมก็หาแนวทางมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นตัวเลือกซื่อๆเด้อครับก็พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาครับก็ติดอูน้ำใช้เอาไว้เด้อครับเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับนี่แหละครับคลิปแนวทางตัวเลขกูน้ำใช้ก็พยายามตามหาให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับก็สู้ๆกันต่อไปเด้อครับ เอฟ ซี ก็ให้ดวงดีสุขุสุขคนครับ เอาท้ายคลิปนี้ครับอูน้ำใช้ก็ขอบพระคุณพ่อชลบุรีนะครับ ที่ให้เลขดับบนกับเลขติดบนล่างได้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเอาเนาะครับก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับผมที่เขามารับชมรับฟังแนวทางของอูน้ำใช้เนาะครับแล้วกดไลค์กดแชร์ก็อูน้ำใช้จะเข้มข้นขึ้นขยันปรับปรุงลงแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเร็วๆนำกันเนาะครับผมที่นี่ที่แรกเนาะครับพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเนาะครับสู้ๆกันต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มันๆปังๆเด้อครับอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยครับผม สวัสดีครับ